สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้มาเรามารับจ้างอีกแล้วนะคะ รับจ้างทั่วไป เขาจ้างมาเกี่ยวข้าวนะคะ วันนี้ ก็จะมาเกี่ยวข้าวกัน นู่น พี่น้องเรามาเยอะ มาจากบ้านกกตูม แต่ว่ามาเกี่ยวข้าวที่ไกลนะคะ วันนี้ มานา อยู่ที่บ้านโคกยาว ข้าวก็ล้ม โอ้โห ข้าวก็ล้ม แต่รวงข้าวใหญ่มากเลย นะคะ เขาปลูกอะไรเนาะ โอ้โห ข้าว รวงข้าวใหญ่แต่ข้าวล้ม อืม นี่นะคะ เราจะมาเกี่ยวข้าว นาไกลบ้าน นาไกลบ้านนะคะ หลายผู้หลายคน มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนำกัน รับจ้างทั่วไป เขามาเขาจ้าง แต่ว่ามาบ้านไกลนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่ติดบ้าน มาบ้านไกล มาด้วยกันก็หลายคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ สิบกว่าคน ไม่มีน้ำนะคะ พอดีไม่มีน้ำแต่มันนอน ข้าวก็นอน ต้นมันก็ห่างๆนะคะ แต่มันทำไม โอ้ รวงข้าว ข้าวไม่เหมือนบ้านเราเด้อ ข้าวทำไมเม็ดใหญ่แท้ โอ้ เม็ดก็ใหญ่ เม็ดก็ใหญ่ เขาจะลงเกี่ยวกันแล้ว ข้าวไม่เหมือนของเราเลยนะคะ ข้าวทำไมเม็ดใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มากเลยข้าวนะ จะได้ขอไปทำพันธุ์บ้างแล้ว แต่ว่ามันเป็นข้าวกลาง พาด ห่วงเขา ห่วงเขาคือมันใหญ่แท้คือบ่คือของเฮา
คักถึงน้องโหกเขาน่ะ
อืม จักเขาอีหยัง
เขาก็ขอ
ขอขอทำไมเม็ดปุ้ม
เนาะ
เม็ดบ่ใหญ่ได้นี่
อืม
โอ
คัก้แต่เขามันน่ะ
คักอีหลี ห่วงมันผัดเป็นห่วง แต่ว่าเม็ดบ่ที
อ้าเฮ้ยจนจนหักเนาะนี่โหมันน่ะ
เออ ห่วงมันละเนี่ยมันหนักห่วงมันก็เลยหัก ปลาเขา
อ้าอะไรไม่ถึงเคยโอ๊ตแล้ว
แม่นข่อยก็คือกันข่อยลืม <laughs> โอ้
นี่น้ำนี่ตมเนาะ
นี่ น้ำก็มีตุ่มก็มี มาเกี่ยวเขานำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาหลายบ้านหลายเมืองมื้อนี้ พูนทางดงหลวงได้มือมามื้อนี้ทางดงหลวงมุกดาหาร
เขาเลยนี่
พูนเขา
จะหักโอยโหมันน่ะ
อืม
มักพร้อมนะจุ พ่อ เขาว่าไม่เกี่ยวว่ามันได้หลายนะเล่า
แม่นคือย่างกันได้หลายพวงอยู่หรือว่าห่วงฮะมันจะห่างเนาะ ก่อข้าวเฮาดับมันคือจะห่าง
หนาเฮ้ยเข้าขอโขกกันนี้
โอ้
เขาเผือ
เกี่ยวเขามาเกี่ยวเขา เฮาสองคนนี่ละบ่ได้อันเกือบอีบุตรเนาะ
เออข่อยก็บ่ได้คือกัน
ข่อยสิอยู่นี่ละข่อยสิอยู่แคมๆนี่ละเด้อ
เจ้าที่จะเอา
มามามาเกี่ยวมาเกี่ยวข่อยลืม
เฮ้ยยึดอยู่ที่โยก โอ้ยจักว่ามันสีสีตรง
เกี่ยวเขา เกี่ยวเขานำกัน
มาอยู่สุดแล้วเนาะ โต น้ำได้เขาได้สุดเราได้เขาได้มันอยากท่วมท่วม
ปลาหนักอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
หน้านะยากมันมีน้ำ
หนักใหญ่ ปลามันละแล้วอยู่จะเฮามื้อนี้น่ะ
เข้าเนาะเข้าแท้เนาะเฮ้ย
เรื่องแล้ว ได้น้ำเลย
เข้าก็เข้าแท้ๆ
กันก็ไม่ได้ขึ้นว่าละแล้วใด คนเขาก็ขอมันเกี่ยวความจริง
เกี่ยวเข้ามันก็ยากกว่าดำเลยเนาะเฮ้ย
อืม
มันมีที่ไว้
มันยากพอดำมาแล้วปล่อย
มันมีไว้คือดำ
ป่านนี้นะมันไปได้สกอแล้วดำ
เต็มจอมไปแล้วเนาะเฮาดับ แต่คือบ่เอาหน่อย
ไปเบิ่งพักเกี่ยวเนี่ยผมไม่คือเขาอีตีเห่า
ของเขาอันนั้นจะมีหญ้าด้วยนะเฮ้ย เขาอีปัดน่ะขอใหญ่มันมีเตะด่างไปเลย
แล้วทำเดี๋ยวบอกเฮ้ย
ทั่วมาทั่วมาแล้ว
เขาขอขอแบบนั้นนะมันก็สบายไหน
แล้วสิให้ใจจักต่ำ
นี่คือขอขออันนี้มันเสลียงสลางไปแล้วอันนี้ค่ะ
มันยิงมางางแล้วเนาะ
มันลงเลยเนาะ
ทางเตอไปทางนอนแล้ว
ก็แค่โห่งกระทบกระเทียบไปหมดแล้ว โห่งกัน
มันเอ็ดจะกำเฮ้ย
เอาก็เอ๊ะผมกลับ
แล้วยังเฮือว่าเขาเลือกเขาเจ้านำเขาเลือกเลือกเป็น
อันนี้เขาเจ้า
ละ ข้าวปน เกี่ยวเขาเด้อพี่น้องเออ
เอาเขา โอ้ดกเถอะ
<laughs> มันเป็นนั่นเลยข้าวเจ้าน่ะ
เฮาเฮามีรู้จักอันเลอะเลยล่ะคำ
เนาะ มันจักแล้วมัน
นี่เด้มันข้าวเจ้า
ลึกมาเลย เเลย
เขาเลอะบ่
มันบอกเนี่ยจะเลือกข้าวเจ้าแล้วเลือกเอาเข้าขันให้ได้
เปิดเลิกปะเปิ้นเป็นเลิกเอาข้าวเจ้าค่ะมันไม่ได้เป็นเม็ดขาวเนาะ
เนาะ
อันนี้นะหมานี่
เออเม็ดแลบเม็ดแลบจ้ะ
เป็นแม่นี่บ่นี่นี่นี่ไอ้ก่อนเป็นเม็ดขาวนะแม่นบ่
ขาว เม็ดแลบเนาะ
อืมมันเหรอเถอะถ้าเฮาเราเลอะไม่เป็น
มันพอกินเห็นเนาะ
เห็นอยู่นำมาเฮาเราไม่ได้เบิ่งเลยแบบ
เอาเลยเอาไว้พี่โล
กิน เลือกพิมพ์เลยเลือกกล่องไว้ใส่กับ
มันจะเป็นเม็ดขาวข้าวเจ้าน่ะ
ทั้งเขาเจ้าทั้งเขานั่นแหละโอ้ย ละข้างเด้ เฮ็ดบ่เป็นพุ่น
ทางภาค
เกี่ยวข้าวนำกันเด้อผู้หลายผู้หลายคน
ข้าวหอมแล้วค่ะ
เกี่ยวข้าวนำกัน
ว่าอีเด้ ได้ฮอตสี่สิบน่ะมันละซื้ออี
อืม
มันก็ละได้กว่าอยู่ละหมาเฮ้ย
เนาะ
อืม
กว้างขนาดนี้เนาะ ได้อยู่แล้วโหมันใหญ่ค่ะ
โอ้โหตัวตีมันบ่เม็ดเข้าทั้งเบิด
อืม
เอาต่อไปเลยนะเฮ้ย
ให้อย่างละร่นหงายนะคะ เอาสักกำละ
เป็นหงายเหรอฟังบ่นี่ก็โตโห
ขอขอแม่ปุ้ม
ถ้ากันยอมมันเว้าเฮ้ยเรื่องข้าวเจ้าอ้อนี่น่ะ
แล้ว
เรียกออกบ่เป็น
ข้าวพลังไม่เห็นข้าวเจ้า
แล้วค่อยมาน้ำเจ้าเลยได้เขามันที่คำเขาหลายมัน
นะ
เออ
ไปลูกไปเลย ไปลูกกันมาที่ทาง ลงรถ ไปชมรถฟันชม
มันเป็นลูกก็ลูกมันก็ตั้ม
เขา
เนาะ
ดิเจอบุญเฮ้ย
จะกำนะเฮ้ยเขายังเราแบ่งเอาหรอมะ
มันหลาได้เฮาแล้วได้กำห้าสิบใบ
อยู่
มันจะได้ใหญ่นะ
ดินเลยไปเนาะมันหลายเถอะ
นะคะ
เห็นเออเดี๋ยวเอ้ยไปหาลูกนี่แล้วล่ะ
เห็นว่าคนลือพระเจ้าคนอื่นกับอย่างพุ่นละ
เกี่ยวเขาบ่คือตัดลำมัน
โอ้ยมันก็ไม่ได้ว่าผลกระดอ ผลกระตา
ตัดลำมันคือโอ้ยตัดพูดตัดพูดไปโลด
เจ้าเม็ดน้อย โอ้หามันก็ไม่หวาถึงกระดอเลย มันโง่ขาวหรอวะข้าวเจ้า
บ่คือตัดลำมันเด้อ
เฮ้ยเกี่ยวหูให้พวกกระโดดอัน ปลายมันอ่ะ กำลังไปเรื่อย ปลายมันคือเกาะขึ้น ปลายมันห่างแล้ว
เข้าของมันก็พอช่วยเลยละเข้าของของ
คือหลายที่เราหามาหา
มามามา
เฮ้ยบอกได้บอกมันหน่อยน่ะ เอาเจ้าน่ะ ที่หน่อยก็โดนอ่ะ มันเราอยู่จะถือว่าส่งผล
อืม
อืมเขาเจ้าทั้งหมดหลังเลย
ข้าวเจ้าล่ะ
มันเป็นเรื่องอะไรมันได้หลาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มันเมื่อไร
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ถ้ามันเฮาลึก
สวัสดีค่ะ
มันเว้ามันละ